เชื่อมากพอไม่ลดความเชื่อแต่เพิ่มความเชื่อขึ้นทุกวันครูเป็นคนไม่ลดความเชื่อตัวเองลงเลยว่าครูจะเป็นมหาเศรษฐีแบบผู้ใจบุญแล้วครูจะมีเงินได้กี่เท่าไหร่ก็ได้ครูไม่เคยลดความเชื่อแต่ครูกลับเพิ่มความเชื่อขึ้นทุกวันเพิ่มความเชื่อขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์100 วัน100%วันนี้ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครูจะเพิ่มความเชื่อกับตัวเองเสมอ พรกูเชื่อว่าถ้ามันเกิดแบบนี้มึงจะรวยหนักมากกูเชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้มึงจะได้เงินกูว่าถ้าเป็นแบบนี้เพิ่มความเชื่อให้กับตัวเองทุกๆวันนะคะเฮ้ยวันนี้ขายไม่ได้กูเชื่อเลยพรุ่งนี้มึงจะขายได้100 กล่องมีคนนึงเนาะ inbox มาหาครูนะคะบอกว่าเมื่อก่อนไม่มีความเชื่อขายได้กล่องนึงหายไปอาทิตย์นึงก็ขายได้อีกกล่องนึง หายไปอาทิตย์นึงขายสบู่ได้ก้อนนึง เขาบอกเขารู้สึกเขาไม่ได้มีความเชื่อเรื่องการขายเลยเพราะเขาขายไม่ดีเขาไปฟังไลฟ์ครูอยู่ไลฟ์หนึ่งที่ครูพูดว่าคุณเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นเขาก็บอกว่า อ่ะลองเชื่อแบบสุดใจไปเลยสิลองเชื่อแบบว่าจะไม่มีติ่งเอ๊ะอะไรของเขาอะนะแล้วเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเขาจะมีคนที่มาซื้อของเขาอะค่ะเป็นล็อตใหญ่ เขาบอกว่าสัญญาณมันส่งมาเลยว่าอยู่ๆมีคนทักในเพจเขามาว่าสนใจสินค้า คุยไปคุยมา คุยเหมือนจะไม่เอาคุยไปคุยมาปิดกันไป100 กล่องชาค่ะเมื่อไม่นานมานี้เอง เขาเพิ่งรู้โฟลว์ว่าทำไมเขาถึงขายได้ทีละชิ้น2ชิ้นคนอื่นขายได้ทีละ100ทีละ50ทำไมตัวเขาเองขายได้แค่ชิ้น2ชิ้นชิ้น2ชิ้น เขาก็ฟังครูทุกวันนะแต่ทำไมใจเขาว่ามันไม่ได้มันคิดแค่ว่าที่คนนี้เขาขายดีเพราะเขาสวยที่คนนี้เขาขายดีเพราะเขามี connection ที่คนนี้เห็นไหมเหมือนที่ครูพูดเป๊ะเลยอ่ะมันยังมีคนที่แบบนี้อีกเยอะเลยนะครูเชื่อ แล้ววันนั้นอ่ะเขาเปลี่ยนความเชื่อใหม่เขาบอกว่ามีคนทักในเพจมาเขาไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำว่าคนที่ทักที่เพจมาจะเปิด100กล่องแล้วส่งไปให้ ใครนะที่ต่างจังหวัดหรือต่างอะไรสักอย่างนะคะแต่อ่านแล้วก็ลืมประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ละ ทุกอย่างอะค่ะ มันต้องเชื่อให้มากพอเชื่อให้เพิ่มขึ้นไม่ใช่เชื่อลดลงถ้าเชื่อลดลงมันก็ได้ตามผลลัพธ์ของความเชื่อนั่นแหละ ถ้าเชื่อมากขึ้นว่าวันหนึ่งจะเป็นของฉันวันนี้ฉันได้1ได้2วันหนึ่งฉันจะได้ทีมงานทรงพลังนะคะ